ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับ ผมเหมือนเดิม 86TE Channel นะฮะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ออกไป มาแล้ว เป็นเกมแข่งรถนะฮะจะโหลดก็จะโหลดมาเล่นเลยก็ได้นะ ดูสิ โอเค ใครอยากโหลดลองมาเล่นนะฮะ เดี๋ยวผมจะ ให้ทุกคนพิมพ์ไปว่า เกมแข่งรถ มันจะขึ้นให้ อย่างนี้นะ โอเค ชื่อผมนะ O O K 9ก็ ไม่ใช่999เดี๋ยวผมจะโปรโมทช่องด้วยนะ ท้ายคลิปท้ายคลิป โอ้ย ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับว่าผิดพลาดนิดนึง ขอโทษนะครับ ถ้ามันขึ้นมาอย่างนี้ก็ขออภัยด้วย ดูไม่เกี่ยว <laughs> เอาใหม่นะ โอเค ไป เริ่มกันเลย ไปเลยละกัน ภาพมันก็จะนี่หน่อยนะ กระตุกหน่อยนะ โอเค เอาชนเลยเหรอ เฮ้ยชนเลยเหรอครับเนี่ย ไหนนะฮะ ผมจะแซงที่หนึ่งเลยนะ และปุ่นไปได้ครับ แซงที่หนึ่งมาเรียบร้อย โดยไม่มีข้อปกเครื่องใดๆเลย เดี๋ยว อ้าวที่หนึ่งสงสารนายจริงๆ โอ้ยรถดิบรถดิบเอ้ย ที่หนึ่งอ้าว อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย โอ้โห โดนแซงเลย เอาเฮ้ย เฮ้ยนายมาทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้นะ เดี๋ยวฉันจะเติมเก็บไป นะ อย่างนี้ดีกว่าปรับเปลี่ยนปุ่มใหม่ก่อน โอ้24ตามผมมาแล้ว24ตามผมมาแล้วเฟี้ยว เรียบร้อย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  เรียบร้อยเลย โดนแซงจากที่5เบอร์7หายไปไหนเนี่ยโอเคนะ3รอบ 3/5 3/5รอบนะฮะ ไปที่5เหมือนเดิมแซงที่4แซงที่4แซงที่4ไม่ทำอุปกรณ์ เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไร อ้าวโดนแซงเฉย เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไร5/5เอาวัยรุ่นทำอะไรทำอะไรฮะทำอะไร ทำอะไรทำอะไร ตามมาไหมโอ้ฉลุย ฉลุยเลย แต่ผมต้องตามที่1ให้ทันละ ไม่ทันละ ตาสุดท้ายผมก็จะไปโปรโมทช่อง คนดังที่ผมชอบนะฮะที่4เหรอ ไม่ตาหนึ่งแล้วกัน ยาวๆเลย โฆษณา ไปโหลดกันได้ ไปโหลดได้ <laughs> ได้แล้ววะ แข่งสินะ โอ้ นี่แข่งลีก แข่งโปรลีก ขึ้นมาแก้ว <laughs> ที่หนึ่ง โปรลีก โดนแซงเลยครับผม ผมจะมาเล่นแบบนี้นะ นี่ แบบตกวัน ไม่ให้ได้ที่หนึ่ง เราไม่เป็นไรด้วยนะฮะ มาแล้ว อย่า ปิ้ว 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 ปิ้วกระจายเลย ทำอย่างนี้ได้ด้วยนะทำอย่างนี้ด้วย ไททานิก ไททานิกก็ฮะไททานิก ควันพาแล้วควันมาแล้วว้าว ว้าวควันดำมาแล้ว ควันดำมาแล้วไททานิกว้าว รู้จักเปล่าไททานิก ไททานิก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  โอ้ควันดำแล้วพี่น้อง แป๊บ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  อย่างชอบเลยชนกันอย่างนี้ ควันดำเลย ตอนนั้นยังควันไม่ดำเลย โอ้ย โอ้ชนอย่างนี้กูโคตรเทียเลย ชึบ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  การรีวิวเกมเป็นเท่านี้นะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ อ๋ออย่าลืมผมลืมโปรโมทช่องคนหนึ่งเลย คนที่ชื่อว่า ไม่บอกดีกว่า นี้นะ พิมพ์ตามผมเลยก็ได้นะ หมี ภู นี่ นี่นะ จ้องคนนี้เลย คือคนนี้คือเป็นดวงใจของผมมาก มาดูคลิปแบบเข้ากันเลยดีกว่า เนี่ยคลิปนี้มั่งนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเป็นทำคลิปของผมด้วย และไปกดติดตามช่องนี้ด้วย โอเค บาย บาย